ผมเชื่อว่าใครๆก็อยากได้รองเท้าวิ่งที่ใส่สบายและวิ่งดีๆใช่ไหมครับ และถ้ามันหล่อด้วยล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 หรือจะเรียกว่า full review ก็ได้นะครับ ของรองเท้าคู่นี้เลย New Balance Fuelcell Rebel V5 นั่นเองนะครับ หลายคนที่ติดตามผมอยู่อาจจะแปลกใจเนาะตอน Unbox นะครับ Unbox ผมเป็นสีเปิดตัว สีดำแดง สีโรงเรียนโชโฮกุ สีสแลมดังสีชิคาโกบูก็แล้วแต่จะคิดนะครับ แต่ทำไมพอมา full review แล้วเป็นสีนี้ ก็ต้องบอกว่ามันอดใจไม่ไหวครับ มันสวยจริงๆนะครับ สวยมาก อ่ะ ให้ดูก่อน ออกเป็นสีเบจสีน้ำตาลนะครับ คือออกแนวโอสคูไปเลยอ่ะ ว่าสีแรกดูดุดันดูสปอร์ตแล้วนะ พอเจอสีนี้ออกมานี่แบบโอ้โหใจละลายเลยนะ ก็ต้องแบบเอามาสักนิดนึงแล้วกัน และที่สำคัญคือมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือผมต้องเพิ่มไซส์มาด้วยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คู่นี้ได้รับอภินันทนาการโอ้โหพูดซะเกินเลยนะ ก็ต้องขอบคุณ New Balance Thailand นะครับ ที่จัดส่งเจ้า New Balance Fuelcell Rebel คู่นี้มาให้นะครับ แล้วผมก็ถือโอกาสเพิ่มไซส์เลยด้วยนะครับ เนื่องจากอะไรเล่าเรื่องไซส์ก่อนละกันนะครับ ตอนที่ Unbox ไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็ผมใส่ตรงไซส์ 9 US เนี่ยรู้สึกว่าใส่ได้นะ เรียกว่ากลางเท้าเนี่ยรู้สึกว่าพอดี แต่ว่าปลายเท้าเนี่ยมันจะเหลือแบบโอ้โห มันจะเหมือน undersize นิดนึงอ่ะ สักประมาณ 2-3 มิลผมว่านะ ถามว่าวิ่งได้ไหมได้ แต่ถ้าจะวิ่ง long run ยาวๆ หรือว่าแบบ 10 กิโลเกิน 10 กิโลเนี่ย ผมรู้สึกว่าอาจจะอึดอัดไปนิดนึงนะครับ พอ New Balance ติดต่อเข้ามาผมก็เลยคิดว่าแบบเพิ่มไซส์ด้วยสักนิดนึงก็จะดีแล้ว มันก็คิดถูกนะครับ ผมคิดว่าเพิ่มไซส์เนี่ยโอเคมาก คู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ใส่สบายมาก Rebel V5 คือใส่สบายวิ่งสบายนะครับ ต้องเพิ่มไซส์เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอกมันสั้นกว่าปกติ ผมว่าน่าจะสัก 2-3 มิลน่ะทำให้เวลาใส่ตรงไซส์ผมรู้สึกว่านอกจากแบบอาจจะชนเกือบจะชนแล้วล่ะนิ้วถ้าวิ่งนานๆเนี่ยเท้าขยายเนี่ยรู้สึกว่านิ้วก็จะเบียดเบียดแล้ว แล้วก็ด้านหน้าก็จะชนๆแล้วรู้สึกอึดอัดนะ พอเปลี่ยนเพิ่มมา 0.5 เนี่ยรู้สึกว่าใส่สบายไปเลย feeling ดีขึ้นเยอะเลย หน้าเท้ากว้างพอดี ปลายเท้าเหลือแบบนิ้วโป้งกดกับอีกนิดนึงนะครับ เพราะนั้นก็สบายเวลาวิ่งยาวๆนั่นเองนะครับ เรื่องความล็อกกระชับข้อเท้าไม่มีปัญหาเลยนะ ล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีนะ ในเรื่องของความมั่นคงทำได้ดีมาก ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มนะ แต่เนื่องจากตัว Fuelcell Rebel V5 เนาะ เห็นไหม ตัวเท้ามันกว้างอ่ะ ฐานมันกว้างครับ ด้านหน้ากว้าง ตรงกลางกว้าง ตรงก้นก็กว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงเท้าเนี่ยนิ่งมากมั่นคงมาก ผมเอาคู่นี้ไปวิ่ง City Run นะครับ กับทาง Ari Running นะ City Run ก็อาจจะเจอสภาพท้องถนนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มีท่อมีหินตัวหนอนมีขึ้นบันไดสะพานลอยลงสะพานลอยเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจเลย เพราะว่ามันมั่นคงมันลงได้เต็มเท้า แล้วอาการบิดล้มในก็ไม่เยอะนะครับ เพราะนั้นข้อแรกเรื่องความมั่นคงเนี่ยผมให้แบบยอดเยี่ยมเลยสำหรับเจ้า Rebel V5 นะครับ ข้อต่อไปก็คือ feeling feeling foam คือนุ่ม เวลาเดินนะครับเนี่ยบีบดูเนี่ยบีบนี่กดนิ้วจมลงไปเลยนะ ดูดิ นิ้วโป้งคือจมลงไปในเนื้อโฟมเลยคือมันนุ่มมากนะครับสำหรับเจ้าโฟม FuelCell ตัวนี้นะ นุ่มมากเวลาเดินนะ เวลาเดิน เวลาวิ่งช้าๆจ็อกกิ้งอะไรเนี่ยผมใส่คู่นี้ทำงานด้วยไง ใส่คู่นี้ไปทำงานใส่เดินเล่นด้วยนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งคือ feel นุ่มเลย FuelCell Rebel V5 เนี่ยนุ่มเลยนะครับ สัมผัสนุ่มเลย แล้วก็ เนื่องจากมันมีการปรับความสูงของ stack มา 5 มิลนะครับ เพราะฉะนั้น feeling มันก็เลยรู้สึกว่า support มากขึ้น feeling ติดพื้นน้อยลงนะครับ วิ่งช้าๆเนี่ยสบายเท้ามาก เดินก็สบายนะ เดินสบายฝ่าเท้ามากนะครับ รู้สึกว่าเท้าเราเนี่ยมันแผ่ได้เต็ม แล้วมันลงได้เต็มอะครับ พอนั้นเวลาวิ่งไปมันก็เลยรู้สึกว่าสบายเท้านิ่มมากนะครับ วิ่ง jogging easy pace คือ feeling มันจะเป็น feel แบบแปะแล้วก็ไหลไป แปะแล้วก็ไหลไป เรียกได้ว่า transition ของคู่เนี่ยหรือว่าการส่งเท้าเนี่ยทำได้ดีมาก ติดเท้ามากนะครับ ยกเท้าได้ง่าย การวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันติดเท้าได้ชิลมากๆเลยกับเจ้าตัว Rebel V5 นะครับ พอวิ่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ปกติวิ่ง jogging easy pace ผมก็วิ่งแบบ pace 7ครึ่ง pace 8อะไรเงี้ยชิลๆก็ไปได้เรื่อยๆ กลิ้งไหล smooth นะครับ ไม่รู้สึกหน่วงหนักอะไรแต่อย่างใดนะ เพราะว่าเบามาก คู่นี้ 9.5 ขอชั่งหน่อย เพราะว่าคู่แรก 9 US เนาะ 9.5 เนี่ยไซส์ 222 กรัม ตอง 2 เพราะฉะนั้น feeling ก็คือเบานะครับ พอวิ่งความเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ย เปลี่ยนนะ character เปลี่ยน พอจากวิ่งช้าๆ แบบ7ครึ่ง8 พอวิ่งขึ้นมาเติมความเร็วเป็น pace 7 pace 6 4 5 pace 6ครึ่งอะไรเงี้ย ตัวนี้กลายเป็นความแน่น ความแน่นที่แบบรู้สึกได้ว่าโฟมที่มันยุบลงไปเนี่ย มันเจอความแน่นแล้วครับ ความตบแล้วไปเลยอะ่ะ จากที่แบบตอนแรกเรารู้สึกว่านุ่มใช่ไหมครับ วิ่งเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะยุบยุบลงไปหน่อยเสียแรงหน่อยแต่ไม่เว้ย Rebel V5 เนี่ยโหไป ตบไปตบไปแล้วไหลสนุกมากนะครับ ไปเจอความแน่นของโฟมแล้วก็ feel ground จะเจอนิดนึง ไม่เจอเท่า V4 นะ แต่ V5 ก็คือจะมี feeling ground อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ character คือแบบจากที่มันนุ่มยุบนุ่มสบายใช่ไหมเวลาเดินหรือว่าวิ่งช้าๆเนี่ย พอเร็วขึ้นมาหน่อยแค่ pace 7 pace 6ครึ่งเนี่ยสัมผัสได้ถึงความแน่นความสนุกของตัวรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าซ้อม รองเท้า Daily Trainer ที่ใส่สบาย เหมาะกับสมชื่อที่สุดเลยอะสมชื่อ Daily Trainer เลยก็คือเหมาะกับการวิ่งทุกวันนะครับ วิ่งไปเนี่ยสไตล์มันก็คือจะกดไปกดไปตบไปตบไป แล้วการลื่นไหลของการควงเท้าการ transition ก็คือการส่งเท้าเนี่ยดีมากๆ ดีจนผมแปลกใจเลยว่าแบบเฮ้ยจากที่มันนุ่มๆเนี่ยเวลาวิ่งเร็วเนี่ยปกติบางที transition รองเท้าที่นุ่มมากๆ มันอาจจะไม่ค่อยดีครับ มันอาจจะยุบเกินไป แต่ Rebel V5 เนี่ยไปได้smooth ลื่นไหลแล้ววิ่งสนุกมาก โดยที่เป็นรองเท้าที่ฝึกขาได้ดีด้วยนะ มันกึ่งกลางครับ มันเป็นรองเท้าที่แบบไม่spoil ขา เป็นรองเท้าที่ใช้กำลังขา แต่ก็ไม่ได้กินน่อง ไม่ได้แบบใช้กำลังขามากเกินไปนะครับ ก็คือใช้แรงเราส่วนหนึ่งแล้วก็รองเท้าช่วยอีกส่วนหนึ่ง รองเท้าอาจจะช่วยประมาณ 55-60 แล้วก็ใช้กำลังของเราประมาณสัก 40 ประมาณเนี่ยคือยังใช้แข้งขาอยู่ ไม่ได้spoil ขาไม่ได้แบบเอ้ยดีทรงกลิ้งไหลทรงผลักขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใช้ฝึกซ้อมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับทำความเร็วขึ้นมาตัวนี้ก็ตอบสนองได้ดีนะครับ ตอบสนองได้ดีทำความเร็วแบบเร่งไป pace 5 pace 4เนี่ย ตัวนี้ก็วิ่งมัน แต่ถ้าวิ่งเร็วระดับนั้นนะครับที่แบบอย่างเช่นลง court interval หรือว่าหวดจัดๆแบบ pace 4 4ครึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันต้องใช้แรงเยอะกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าเจออาการยุบแล้วก็รู้สึกว่าติดพื้นแล้วถ้าวิ่งเร็วจัดๆนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบตอบโจทย์ในเรื่องการลง court interval ซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าในย่านอื่นไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การ jogging easy pace pace 8 7 6 5เนี่ยผมว่าคู่นี้ทำได้อย่างดีเยี่ยมทั้งหมดเลย จริงๆนะ ใส่โคตรสบายเลย เออ มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับเจ้า New Balance fuelcellrebel V5 นะครับ อันดับแรกต้องบอกอีกครั้งไหม โคตรหล่ออ่ะ เออ สวยมาก คือคำว่าสวยเนี่ย เราพูดภาพรวมนะ ทั้งดีไซน์ที่มันมีความแบบ modern แล้วก็ผสมกับความแบบโอสคูเท่ๆของสไตล์ New Balance แบบพวกตระกูล Made พวกอะไรพวกเนี้ยครับ โดยเฉพาะสีเนี่ย หรือว่าอีกสีหนึ่งที่ออกมาพร้อมๆกันน่ะเป็นสีเทาอ่ะ grey นะ grey day เข้ากันเลยเนี่ย สวย หล่อ เออ ทั้งรูปทรงทั้งสีคือแบบสวยมากอ่ะ มันทำให้แบบใส่ไปไหนก็ได้ เออ ใส่เที่ยวก็ได้ ผมใส่ไปทำงานมาด้วยนะครับ ใส่วิ่งก็หล่อนะ ใส่ run club บางคนเรียกว่า โอ้โห สีนี้เหมาะกับ run club เลย เออ มันแบบดูสวยอะเออ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็สวยนะ มีใครว่าไม่สวยบ้างก็คอมเมนต์ได้นะ แต่สำหรับผมผมว่าสีนี้ออกมาได้แบบโหถูกใจมากนะครับ รวมไปถึงสีอื่นๆด้วยนะ ตอนที่ผม unbox คู่แรกที่เป็นสีแรกสีเปิดตัวดำแดงก็สวย และเร็วๆนี้ก็จะมีสีแบบขาวแดงด้วยนะ รอติดตามด้วยนะครับ เพราะนั้นสวยมาก เออ อันดับแรกคือสวยทั้งรูปทรงทั้งรูปการดีไซน์อะไรคือ งดงามใช้คำนี้เลยหล่อมาก หล่อจริงๆนะข้อต่อไปที่ชอบก็คือความสบาย ความสบายเนี่ยผมพูดภาพรวมทั้งหมดนะ ความสบายก็คือทั้ง upper ที่มันโปร่งระบายอากาศดีนะ เจ้าตัว form fit เนี่ยคือเป็นตะข่ายที่ระบายอากาศได้ดีมากนะ เพิ่มไซส์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหลงตัวความกว้างความยาวความโปร่งอะไรเนี่ยรู้สึกว่าใส่แล้วสบายฝ่าเท้านะครับ การระบายอากาศดีเยี่ยมเลย ผมใส่คู่นี้วิ่งไกลสุดประมาณชั่วโมงหนึ่งวิ่งนานสุดมันอาจจะไม่ได้นานมากนะ แต่ชั่วโมงหนึ่งบางคู่ก็ร้อนแล้วไง แต่คู่นี้ไม่มีปัญหาเลย เพราะนั้นเรื่องการระบายอากาศก็คือทำได้อย่างดีเยี่ยมมาก ความสบายอย่างหนึ่งก็คือการที่โฟมของเขาเนี่ยมันนุ่ม support ได้ดีนะครับ โฟม FuelCell ของเขาเนี่ยที่เป็นส่วนผสมของ PEBA ด้วยนะ นุ่มอะ support ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรายืน เวลาเรายืน เวลาเราเดินวิ่งช้าๆเนี่ยรู้สึกว่ามันรองรับเท้าเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเท้ากว้างมากนะ พอเท้ากว้างมากพูดไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องความมั่นคง ความมั่นคงสูงจริงนะครับ อาการบิดอาการล้มอะไรเนี่ย ในคนที่เป็นอาการเท้าล้มอย่างผมเนี่ยรู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกสบายกว่าหลาย ๆ รุ่นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบให้ฟังเนาะข้อต่อไปที่ชอบก็คือการส่งเท้าอ่ะการส่งเท้าการติดเท้า พอน้ำหนักมันเบานะ แล้วก็โฟมนุ่ม support ดีแล้วรูปทรงมัน จะเรียกว่า rocker ดีไหมอ่ะเออมันก็ rocker นิดนึงนะ แต่ว่าเวลาวิ่งจริงอ่ะมันส่งเท้าได้ดีอะครับวิ่งส่งเท้าได้ดีก็คือ เป็นรองเท้าที่ผมว่าวิ่งแล้วรู้สึกสบาย วิ่งแล้วรู้สึกมีความสุขนะ มันอาจจะไม่ได้วิ่งแล้วแบบสนุกมันแบบโอ้โหวิ่งแล้วแบบเฮ้ย energy energy ขนาดนั้นนะ แต่มันเป็นรองเท้าที่ใส่วิ่งแล้วมันมีความสุขเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เวอร์ไหมคือวิ่งแล้วมันแบบเพลินอะใส่แล้วเพลิน ใส่แล้วแบบเออวิ่งสบาย เห็นแล้วอยากจะหยิบออกไปวิ่งทุกวันอะเออ นี่คือรองเท้า Daily Trainer ที่แท้ true นะครับ ใส่แล้วอยากวิ่ง ใส่แล้วอยากหยิบไปวิ่งอ่ะ คือหล่อด้วยสบายด้วย เพราะนั้นมันวิ่งเพลินมากเลยนะ ข้อต่อไปอีกที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความที่มันไม่แบบ spoil ขาจนเกินไปนะ เพราะนั้นผมว่าเพื่อนๆควรจะมีรองเท้าแบบลักษณะนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับ รองเท้าที่เป็นคาร์บอนหรือว่ารองเท้าที่โฟมมันตอบสนองมากอ่ะ เออ ต้องบอกกันเลยว่า Fuel Cell Rebel ของ Rebel V5 เนี่ยมันแบบไม่ได้ตอบสนองแบบปึ้งปังปึ้งปังเด้งเด้งดึงเด้งดึงแบบอัดขนาดนั้นนะ แต่ผมคิดว่าด้วยความที่มันไม่ได้ตอบสนองเร็วขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้ spoil ขาจนเกินไป ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆมีรองเท้าประเภทนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะ มันจะช่วยการฝึกกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นต้นขาน่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นเนาะรองเท้าที่มัน spoil มากๆ ที่มีแผ่นคาร์บอน แผ่นไนลอน หรือว่าโฟมที่มันแบบ ตัวท็อปโฟมที่มันเด้งจัดๆกลิ้งจัดๆไหลจัดๆเนี่ยบางทีมันอาจจะ1คือทำให้เราบาดเจ็บได้ถ้าใช้บ่อยๆนะครับถ้ายังไม่แข็งแรงนะ2ก็คือมันอาจจะ spoil ขาจนเกินไปนะก็คือมันช่วยจนเกินไป แต่คู่เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่างการแบบฝึกกล้ามเนื้อด้วยใช้ขาด้วย แล้วก็ช่วยส่งด้วยกำลังดีนะครับ เพราะนั้นมันเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใส่ซ้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอบโจทย์ทุกระยะไม่ว่าจะเป็น1กิโล 2 3 5K 10K หรือว่าจะไป half marathon ผมว่าไปได้วิ่งชิวๆหรือไป full ผมว่าก็ไปได้เพราะอะไรมัน support แล้วก็มั่นคง full นี้ต้องบอกกันเลยว่า full แบบ pace ช้าๆ pace แบบผมเนี่ยแหละ pace 7 ครึ่ง pace 8อย่างเงี้ยผมว่าคู่นี้ไป full ได้นะสบายๆเลยนะครับเพราะนั้นมันก็ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายแล้วก็เป็นรองเท้าซ้อมที่ดีอีกคู่หนึ่งเลยของปีนี้นั่นเองนะ มีข้อที่ชอบก็ต้องมีข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตใช่ไหมครับข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตผมว่าเรื่องไซส์นี่แหละเรื่องไซส์คือใส่ตรงไซส์มันก็สั้นแล้วก็แคบไปนิดนึงพอดีไปนิดนึงอ่ะพอใส่ตรงไซส์นะผมรู้สึกว่านิ้วมันเบียดไปนิดนึงแล้วคือพอดีเป๊ะนะหน้าก็สั้นไปนิดนึงแต่พอเพิ่มไซส์ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่ายาวกว่าปกตินิดนึงกลางเท้าเนี่ยพอดีข้างเท้าเนี่ยพอดีเลยแต่มันยาวไปอีกนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะเพราะนั้นพอยาวไปหน่อยเนี่ยถ้าวิ่งแบบสั้นๆหรือต้องการ speed เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขาดความกระชับไปนิดนึงหมายถึงว่าเวลาวิ่งเนี่ยปลายมันก็จะเหลือเยอะกว่าปกติถ้าเราจะใช้ซ้อมทำความเร็ว อัดทำความเร็วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่แต่ถ้าวิ่งยาวๆวิ่งชิวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเพิ่มไซส์ก็ดีกว่าเพราะนั้นข้อสังเกตก็คือผมว่าไซส์มันไม่ค่อยพอดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะข้อต่อไปเนี่ยพอเพิ่มไซส์ปุ๊บเนี่ย ถึงแม้โฟมมันจะนุ่มสบายที่ผมบอกว่าผมใส่ไปทำงานไปยืนเดินทั้งวันเนี่ย ผมรู้สึกว่าเมื่อยนะเนื่องจากว่าพอเดินเยอะๆเดินเยอะๆวิ่งไม่มีปัญหานะแต่พอเดินเยอะๆยืนเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่าพอเพิ่มไซส์มาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันรู้สึกว่าเมื่อยๆเกร็งๆเท้าไปนิดหน่อยรู้สึกว่ามันหลวมไปนิดเดียวนะรวมไปถึงตัวโฟมที่มันนุ่มเนี่ย ยืนไม่นานมากเนี่ยผมว่าโอเคสบายแต่พอยืนมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามีอาการเมื่อยๆนิดนึงเมื่อยๆเท้านิดนึงเวลาเดินเวลายืนมากๆนะเพราะว่าโฟมมันเป็นรองเท้าวิ่งอะเนาะแต่พอมันหล่อจัดเราเลยเอาไปใส่ทำงานอะมันก็เลยจะรู้สึกว่าจะแบบนุ่มๆยุบๆนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รู้สึกเมื่อยยืนนี่ยืนทั้งวันนะจะเมื่อยไปนิดหนึ่งนั่นเองข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตเหรอ ผมว่าไม่มีอ่ะมันโหมันเรียกได้ว่ามันน่าใช้มันน่าใช้นะผมเชียร์จริงๆนะคู่เนี่ย รู้สึกว่าใส่สบายอ่ะถ้ารองเท้าคู่ไหนที่มันใส่วิ่งแล้วสบายใส่วิ่งแล้วมีความสุขเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลองนะที่สำคัญคือราคามันไม่แรงด้วย 5,300 เนาะในช่วงโปรโมชั่นแอปส้มเปเดมิดมันอะไรเนี่ยเผลอๆ 4,000 นิดๆก็ซื้อได้แล้วกับเจ้า fuelcell Rebel V5 เพราะนั้นคู่นี้ ผมคิดว่าผมชอบกว่าคู่ที่เขาฮิตๆอ่ะหรือว่าชอบกว่าอีกหลายๆคู่เลยในชั่วโมงนี้นะก็ใครที่ยังลังเลหรือตัดสินใจเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับ ไปจัดเถอะผมเชื่อว่าไม่น่าผิดหวังกับเจ้า New Balance fuelcellrebel V5 คู่นี้นั่นเองนะอ่ะ เรื่องพื้นเหรอลืมพูดเลย การเกาะผมว่าก็ทำได้ดีนะ การเกาะถนนทำได้ดีประมาณหนึ่งแต่ถ้าแบบลื่นๆ ฝนตกๆพื้นแฉะๆเนี่ยก็มีการสลิปบ้าง เพราะว่าเอาไปวิ่งใน city run ที่ผมไปวิ่งถนนเนี่ยก็เจอนิดหนึ่งแล้วก็ วิ่งคู่นี้ประมาณสัก 30 กว่ากิโลแล้วก็ไม่เจอปัญหาสึกแต่อย่างใด เพราะนั้นเรื่องความทนทานก็ไม่น่ามีปัญหาส่งท้ายไปนิดหนึ่งแล้วกันก็ไปละเชียร์ดีจริงหล่อสวยสบายสนุกไหม ก็สนุกนะ แต่ว่าผมว่ามันเป็นความสบายความอยากออกไปวิ่งอ่ะด้วยรองเท้าคู่นี้เนาะสรุปแล้วกันไปละ คลิปวนไปวนมาเพราะตอนนี้ถ่ายตอนเที่ยงคืนกว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ